สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อชาวบ้านเพิ่นหาหอยนะครับ อยู่ในเขตของอำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ เดี๋ยวสิพาทุกท่านนะครับ ไปเบิ่งชาวบ้านเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นหาหอยได้บ่นะครับ คุณผู้ชมครับ อ่ะ นี่นะครับ พี่น้องเพิ่นหา อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับยาย หาเก็บหอยบ่ ได้บ่ ได้หอยหลายบ่มื้อนี้ โอ้ กำลังมาบ่ครับ หอยอิหยังครับ หอยจูบบ่หรือหอยหยัง เออ นี่แหละครับพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการงมหอยนะครับ เออ นี่ละวิธีการงมหอยมันก็สิงมกันแบบนี้นะครับ พี่น้อง ถ่ายคลิปไปลงยูทูบยาย มาจากยูทูบเบอร์ช่องศรีสะเกษชาแนลเด้อ แม่นครับ เออ นั่นละ มาเบิ่งวิธีการเพิ่นงมบักหอย โอ้ นั่นน่ะ ได้หลายเลยตัวนั้นยาย หอยจูบแถวนี้หลายเนาะ
อย่าบอกบ้านเด้อ
เออ เอาถามก็ได้ ยายอยู่บ้านไหนยาย
อยู่บ้านละอ๋อ
บ้านหยังเกาะ
บ้านละอ๋อ
อ๋อ ยายนี่อยู่บ้านละอ๋อบ่
อยู่น้ำเกลี้ยง
โอ้ เอ้า จากอำเภอน้ำเกลี้ยงมาหาอำเภอไพรบึงเลยบ่ยาย โอ้ กะจังว่านั่นล่ะ อำเภอน้ำเกลี้ยงมันบ่มีบ่ยาย
บ่ บ่
โอ้ ทั้งปุ่นบ่มีบ่หอยบ่ครับเนี่ย
บ่มี
โอ้ ทั้งปุ่นมันบ่คือทั้งนี้เนาะ ทั้งนี้หอยหลายเนาะ พี่น้องครับนี่นะ เพิ่นวิถีชีวิตนะครับของชาวบ้าน ในการทำมาหากินหาหอยนะครับ มีหอยอีหยังแน่ยายที่ได้นี่ หอยจูบบ่
หอยจูบ หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ก็ได้คือกันบ่
เอาเมืองเมือง
ครับ อ่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งทั้งปุ่น ทั้งยายเพิ่นก็หาทั้งปุ่นคือกันล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งทั้งปุ่นพี่น้อง โอ้ ยายหนาวเลยบ่ลงเก็บนำเพิ่นบ่ยาย อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำยายทั้งนี้เป็นจังไดยาย ทั้งนี้หมานบ่ได้บ่ เป็นจังไดยาย หมานบ่ยาย โอ้ อุ้ย ยายได้หลายกว่าหมู่เลยตัวนี้ หมู่ เออ หมู่เพิ่นยังบ่ทันได้หลายปานนี้ได้ยาย เจ้าได้หลายกว่าหมู่ได้นี่ โอ้ ได้หลายหน่วยบักใหญ่อ้วนเลยเนาะยายเนาะ เฮาหาไปได้หลายๆ เฮาเอาไปเฮ็ดจังได๋กินยาย
นี่ก็ไปขังไว้ แล้วก็ให้เฮ็ดกินไปเทื่อละหน่อย
โอ้ คือขังไว้ก่อนบ่ยาย ขังเลี้ยงไว้ก่อน
จ้า นี่หอยเชอรี่
โอ้ย หน่วยใหญ่เนาะ โอ้ สุดยอดเลย ยายอยู่บ้านละอ๋อว่าติยาย
บ้านเตาเหล็ก ตำบลละอ๋อ
ตำบลละอ๋อ อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ
จ้า
อันมาแต่เช้า มาแต่เช้าบ่ยายนี่
ตั้งแต่ 8 โมง
โอ้ มาตั้งแต่ 8 โมงก็แล่นตรงขึ้นมาเลยเนาะ
จ้า
คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นอยู่อำเภอน้ำเกลี้ยงนะครับ พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมาหาบักหอยอยู่อำเภอไพรบึงนะครับ พี่น้อง
ไพรบึง เพราะว่าทางน้ำเกลี้ยงมันบ่ค่อยมี
บ่ค่อยมีหอยบ่ครับทั้งพุ่น
จ้า
มันบ่ค่อยมีห้วยบ่ยาย
บ่มีห้วย มีห้วยข้างห้วยเดียว
ห้วยมันหันบ่หลาย
จ้า
หอยบ่หลาย
จ้า
ทั้งไพรบึงนี่หอยหลายบ่ครับ โอ้ ทางไพรบึง บ่ โอ้ ครับ ครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับ ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับ ในการทำมาหากินของชาวบ้านชาวอีสานเฮานะครับ คุณผู้ชมครับ เอาไปแล้วครับคุณยาย เอาขอบคุณคุณยายครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ เอาขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ